เช็คด่วนกรมบัญชีกลางอัปเดต มีกลุ่มเงินเข้าวันที่ 1 เมษายนนี้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้กี่บาท และได้รับสิทธิอะไรบ้างดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน เดือนเมษายน 2567 กรมบัญชีกลางยังให้ความช่วยเหลือต่อเนื่อง โดยผู้มีสิทธิสามารถใช้สิทธิผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ซึ่งในเดือนเมษายน 2567 จะได้รับสิทธิดังนี้ วันที่ 1 เมษายน 2567 เป็นวงเงินสิทธิไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไปคือ วงเงินซื้อสินค้า 300 บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อคนต่อเดือน ประกอบด้วยรถบขส. รถไฟ รถขสมก.และรถไฟฟ้า MRT BTS ARL ต่อไปวันที่ 20 เมษายน 2567 โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคาร ที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักของผู้มีสิทธิ หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ หรือผู้รับมอบอำนาจที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาท คือจะได้รับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน สำหรับคนพิการที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ส่วนเงินคนพิการ 800 บาทโอนเข้าบัญชีธนาคารเหมือนเดิมทุกวันที่ 10 ของเดือน นอกจากนี้ยังมีมาตรการบรรเทาภาระ ส่วนลดค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปา สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนขอรับสิทธิตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป โดยกรมบัญชีกลางจะโอนจ่ายตรงให้กับผู้ให้บริการ ดังนี้ ส่วนลดค่าไฟฟ้า จำนวน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ส่วนลดค่าน้ำประปา จำนวน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน